สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิ เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ราขาวอ่ะราขาวคือศัตรูเห็ดฟางที่หลายคนกำลังเจออยู่ แล้วก็หาทางออกยังไม่ได้ ติดปัญหาหลายเรื่องหลายราว ส่วนมากที่สอนกันนะครับ ก็คือการวิธีกำจัดราขาว แต่หลายท่านยังไม่รู้สาเหตุที่ราขาวเกิดมาจากอะไรนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดราขาวนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ช่วยลดปัญหาเรื่องราขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดกันเลยว่าราขาวตัวเนี้ยมันจะชอบสภาวะแบบไหนบ้างนะครับ ราขาวนะครับ ข้อที่หนึ่งสิ่งที่จะทำให้เกิดได้ นั่นคือปัจจัยหลักๆนะครับ ผมขอบอกเลยว่า ปัจจัยที่ทำให้เกิดราขาวที่เด่นชัดที่สุดนั่นคือ ปัญหาเรื่องความเป็นกรด ความเป็นด่างของวัสดุเพาะที่ไม่มีค่าความเสถียรหรือค่าความเป็นกลางนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะที่มีความเป็นกรดของวัสดุเพาะเยอะอยู่นะครับ หรือมีความเป็นด่างของวัสดุเพาะอยู่อ่ะพูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ความเป็นกรดสูงนะครับ ก็จะอยู่ในวัสดุเพาะที่อยู่ประมาณว่าประเภทของกากมัน ไม่ว่าจะเป็นกากดิน กากล้างนะครับ หรือกากแป้งนี่ไม่ค่อยจะมีนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในกากล้างก็กากดินนะครับ ที่มีเศษมันนะ ทีนี้นะครับ ส่วนค่าความเป็นด่างสูงอยู่ในไหน อยู่ในวัสดุอะไร ทลายปาล์มนะครับ ทำไมทลายปาล์มถึงมีค่าเป็นด่าง เพราะทลายปาล์มนะครับมีค่าเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ในกระบวนการสกัดเอาน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับ เขามีกระบวนการในการนึ่งแล้วก็สกัดน้ำมันออกมา ก็ทำให้ค่าของทลายปาล์มนั้นเป็นด่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีกระบวนการก่อนที่เราไม่ว่าจะนำกากมันหรือทลายปาล์มมาเพาะเห็ดนะครับ เราจะมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่หลายท่านรู้ดี นั่นคือกระบวนการในการหมักวัสดุเพาะนะครับ คือหมักกากมันหมักทลายปาล์มนะครับ ทีนี้นะครับในกระบวนการหมักทลายปาล์มนะครับ หากท่านนะครับทำกระบวนการในการหมักทลายปาล์มให้เกิดประสิทธิภาพได้ดีนะครับ หรือมีความพร้อมที่เห็ดฟางจะเกิด หรือไม่ว่าเห็ดชนิดไหนก็ตามนะครับ โดยเฉพาะเห็ดฟางที่เราเพาะอยู่เนี่ยนะครับ จะมีค่านะครับความเป็นกลางที่ชอบเกิดอยู่ที่ค่า พี เอช นะครับ ผมเรียกว่าค่า พี เอช นะครับออยู่ที่ระดับ หกจุดห้า จนถึง เจ็ดจุดสอง พี เอช นะครับ โดยตารางค่า พี เอช จะมีตั้งแต่เลข ศูนย์ จนถึงเลขที่ สิบสี่ นะครับ เลข ศูนย์ นะครับ หมายถึงค่าความเป็นกรดที่สูงมากนะครับ กรดในระดับเลข ศูนย์ ก็คือพวกน้ำย่อยของเรา ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะครับ ระดับ สาม ก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับ โดยความเปรี้ยวจะค่อยๆลดลงมา เมื่อมาถึงเลข เจ็ด เนี่ย ค่าความเป็นกรด ความเป็นด่างเนี่ยนะครับ จะมีความ balance กันนะครับ ครึ่งของ สิบสี่ คือเลข เจ็ด นะครับ หรือ หกจุดห้า จะมีความ balance กัน ค่าความเป็นกลางนะครับ ที่อยู่ในสภาวะนี้ก็จะได้แก่น้ำเปล่านะครับ หรือพวกที่เป็นอ่า อ่า พวกที่เป็นอะไรเอ่ย ที่มีค่าความเป็นกลางใกล้น้ำมากที่สุดนั่นแหละนะครับ หรือความเป็นกรดอ่อนๆ อ่า พวกผลไม้ พวกอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ วัสดุกากมันเนี่ย โดยพื้นฐานของวัสดุกากมันที่ใช้เพาะเห็ดเนี่ย จะมีค่านะครับ พี เอช อยู่ที่ในระดับ สี่ จนถึง ห้า ก่อนเข้ากระบวนการหมักแบบกองนะครับ หรือการตั้งกองข้างนอกโรงเรือนนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องรู้จักการวัดค่า พี เอช นะครับ โดยใช้ อ่า โดยใช้อะไรเอ่ยนะ โดยใช้กระดาษวัดค่า พี เอช นะครับ โดยใช้กระดาษวัดค่า พี เอช นะ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ Lazada Shopee มีขายนะครับ ก็ใช้ตามแบบที่ผมทำ อ่า ใช้ก็ได้นะครับ กล่องหนึ่งก็ตกประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด ร้อย แท็บนะครับ ตกแท็บละ สาม บาทเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ทีนี้นะครับ พอเรารู้จักค่า พี เอช แล้วนะครับ รู้ว่าวัสดุต้นทางซึ่งเป็นวัสดุเพาะของกากมัน มีค่าเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ถึงห้า นะครับ ทีนี้กระบวนการหมักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทลายปาล์มหรือกากมันก็ตาม ทลายปาล์มจำไว้นะครับ จะมีค่าความเป็น เป็นด่าง ซึ่งตรงข้ามกับความเป็นกรด กากมันมีความเป็นกรดนะครับ เราจะทำการปรับสภาพกากมันให้มีค่าไปที่เลข เจ็ด นะครับ คือค่าความเป็นกลาง โดยเราจะต้องทำการปรับขึ้นไปก็คือ เติมนะครับ เติมปูนขาวนะครับ เข้าไปในการปรับสภาพกากมัน ในกระบวนการหมักกองวัสดุนะครับ ปูนขาวมีหน้าที่ปรับค่าความเป็นกรดให้เป็นด่างนะครับ ส่วนทลายปาล์มนะครับ เราจะถ้าเป็นทลายใหม่นะครับ เราจะไม่ใช้ปูนขาวในการปรับสภาพ แต่เราจะใช้ยิปซัมในการปรับสภาพความเป็นด่างให้เป็นกรดนะครับ เพื่อลดความเป็นด่างของวัสดุเพาะที่เป็นปาล์มเนี่ยลงมาหาในระดับ ห หกถึง เจ็ดจุดสอง นะครับทำอย่างไรก็ได้นะครับ ปรับค่าทั้งสองฝั่งให้มาแฟลตนะครับในระดับที่มีค่าความเป็นกลางใกล้ค่า พี เอช ที่เป็นกลางในระดับ หกถึง เจ็ดจุดสอง อ่ะผมแบ่งไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หกถึง เจ็ดจุดสอง นะครับ เพราะว่าเห็ดเขาจะชอบสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างที่อยู่ในสภาวะเป็นกรดอ่อนๆนะครับ หรือมีค่าความเสถียรประมาณนี้นะครับ หลายทีนี้นะครับ ปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกหลายท่านเจอปัญหาเรื่องราขาวนะครับ ถึงจะอบอุณหภูมิโรงเรือนได้ถึง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ หลายคนบอกว่า หนูอบโรงเรือนได้ แปดสิบ องศาได้ เจ็ดสิบ องศา ระยะเวลาตั้ง ห้า ชั่วโมง แต่ทำไม อ่า ราขาวยังมากวนนะ หว่านเชื้อไปตัดใยราขาวมาเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เรื่องในกระบวนการนึ่งโรงเรือนเนี่ยนะครับ เป็นกระบวนการพาสเจอร์ไรส์ในส่วนหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่ากระบวนการพาสเจอร์ไรส์ในการน็อกเชื้อโรคนะครับน็อกเชื้อราในส่วนที่มันทนอุณหภูมิที่มีความร้อนต่ำนะครับ มีความร้อนต่ำที่ไม่ถึงร้อยองศานะครับ เพื่อให้เชื้อโรคนั้นหรือเชื้อราหรือแบคทีเรียตัวนั้นมีความอ่อนแรงลงไปนะครับ แต่เรื่องราขาวนะครับ แต่เรื่องราขาวนะครับ กระบวนการอบช่วยได้ในในระดับหนึ่งนะครับ แต่ปัจจัยหลักในการเกิดราขาวนั่นคืออย่างที่ผมบอก คือค่าความไม่เสถียรของค่าความเป็นกลางระหว่างความเป็นกรดสูงหรือความเป็นด่างสูงนะครับ สังเกตได้จากอะไรนะครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับ ราขาวจะชอบนะครับ อยู่ในสภาวะความเป็นกรดสูง อย่างเช่น คุณหมักกากมันนะครับ คุณไม่ได้กลับกองวัสดุเพาะ หรือวัสดุเพาะของคุณยังไม่พร้อมที่จะขึ้นนะครับ ที่จะไปขึ้นโรงเรือน แล้วก็ใช้ในการเพาะ คุณก็นำขึ้นไปบนชั้นเพาะนะครับ ก็อาจจะหมักไม่สมบูรณ์นะครับ หรือมีบางส่วนหรือหลายส่วนที่มันเป็นแก๊สอยู่นะครับ ก็เป็นแก๊สอ่า คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่ปล่อยออกมาจากกากมันนะครับ อ่าหรือจะเป็นทลายปาล์มที่มันมีค่าความเป็นด่างสูงอยู่ แล้วคุณยังปรับค่ากากมันไม่ได้ จะรู้ได้อย่างไรว่ากากมันมันยังไม่ได้ หนึ่ง คุณต้องรู้ว่า กลิ่นของกากมันนะครับ คุณจะต้องไม่มีความฉุน ไม่มีความแสบจมูกนะครับ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่า เมื่อหมักกากมันไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นกากมันใหม่ สีกากมันของคุณต้องเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ สอง วัสดุเพาะต้องแปรสภาพจากวัสดุดิบเป็นวัสดุที่มีความย่อยสลาย สาม นะครับ สี นะครับ สีของกากมันมันต้องเปลี่ยนนะ ก็จะมี วัสดุต้องเปลี่ยนสภาพนะครับ สีต้องเปลี่ยน แล้วก็ อย่างที่สามนะครับ กลิ่น กลิ่นที่เป็นกลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรเนี่ยมันต้องออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อมันจะไม่ได้ไปสร้างปัญหาภายในโรงเรือน เห็ดของเรานะครับ ถึงคุณจะอบได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ องศา ถึงคุณจะอบได้ ห้าหก ชั่วโมง มันก็เกิดราขาวอยู่ดี เพราะว่า ปัจจัยที่กระตุ้นราขาวจริงๆ คือสภาวะของวัสดุที่มันเป็นกรดหรือเป็นด่างสูงเกินไป ผมถึงบอกว่าในกระบวนการหมักคุณต้องทำให้สมบูรณ์ ต้องมีการกลับกอง แล้วก็ห้ามตั้งกองวัสดุเกินสูงเกินหนึ่งเมตรนะครับ หลายคนขี้เกียจแล้วชอบข้ามขั้นตอนนี้ หรืออาจจะชอบเร่งกลัวผลิตเห็ดให้แม่ค้าไม่ทัน ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือนะครับ แม่ค้าเขาก็ขายเห็ด คุณทำได้ร้อยโลเขาก็มีกำไรร้อยโล แต่ทีเนี้ยเห็ดโรงนั้นคุณสมมุติคุณอาจจะได้สองร้อยโล แต่คุณไปเร่งขึ้นนะครับ ตามราคาอยากได้ราคาเร่งกว่าแม่ค้าไม่มีเห็ดขาย จากสองร้อยโลคุณเหลือขายได้ร้อยโล คุณอาจจะเหลือกำไรนิดหน่อยหรือไม่อาจเหลือกำไรเลย ก็หลังจากออกร้อยโลไปราขาวมากวนไวเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้คุณเหนื่อย นะครับ แทนที่คุณจะทำเห็ดหนึ่งโรงนะครับ ได้เต็มเต็มสองร้อยกิโลสมมุตินะครับ สมมุติ อ่า มันอาจจะไม่ถึงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะ แทนที่นะครับ คุณจะทำเห็ดโรงหนึ่งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลายเป็นว่า แทนที่คุณจะได้สองร้อยกิโล คุณกลับต้องทำเห็ดสองโรงเรือน คุณถึงจะได้สองร้อยกิโลนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในกระบวนการเตรียมวัสดุเพาะหรืออะไรก็ตาม อย่าไปเร่งตามแม่ค้า จงทำให้แต่ละกระบวนการในการเตรียมวัสดุเพาะของคุณ มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วคุณค่อยทำกระบวนการถัดไปในการเพาะเห็ด นะครับ อ่า อย่างเช่นได้สูตรมาว่า หมักกากมันสี่ตัน ใช้ปูนขาวสามกิโล ขี้วัวสามลูก ลำอ่อนหกสิบกิโล อ่ะ เป็นกากดินผสมแป้งสี่ตันอะไรประมาณเนี้ยนะ อี เอ็ม สอง สองลิตร กากน้ำตาลห้ากิโล คุณหมักไปเหมือนคนอื่นก็ช่างนะครับ ถึงคุณจะหมักไปเหมือนคนอื่นก็ช่าง สมมุติคุณได้สูตรมาว่าหมักห้าวันเนี่ย คุณก็หมักห้าวัน แต่ว่า คุณจงจำไว้นะครับว่าวัสดุเพาะของคุณซึ่งเป็นกากมันเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับที่เขาเอามาหรือเขาเข้าใจแล้วเห็นเขาทำได้คุณไปทำตามเขาแล้วเห็ดไม่ออกแล้วราขาวกวน ของคุณแต่ของคนที่สอนคุณไม่กวน เพราะฉะนั้น เรื่องสูตรเป็นแค่เรื่องมาตรฐานส่วนหนึ่งที่อยู่ในองค์ความรู้ในการเพาะเห็ด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรรู้จริงๆเลยคือว่า วัสดุเพาะมาแบบไหน การหมักวัสดุเพาะ อ่าได้ที่แล้วหรือเปล่านะครับ หรือยังไม่ได้ที่ ถ้าคุณได้สูตรมาห้าวัน แต่วัสดุเพาะของคุณมันยังไม่พร้อม คุณก็ต้องจำเป็นหมักต่อไปอีกสักสองวัน สองวันคุณมากลับกองวัสดุเพาะดูแล้ว ถ้ามันยังไม่พร้อมนะครับ หรือกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันออกยังไม่ ไม่หมด หรือออกแล้วมันยังมีกลิ่นฉุนแรงอยู่ คุณก็ต้องจำเป็นกลับกองแล้วก็ลดน้ำแล้วก็อาจจะหว่านปูนขาวเพิ่ม แล้วก็หมักต่อไปอีกสองวันเพื่อไล่สิ่งที่เห็ดไม่ชอบในวัสดุเพาะออก จะบอกไว้เลยนะครับว่าในวัสดุเพาะเช่นกากมันเนี่ยนะครับหรือทลายปาล์มก็แล้วแต่ มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งเห็ดชอบนะครับคืออาหารนะครับ คือพวกโปรตีนในเนื้อแป้งที่เราทำการหมักเพื่อย่อยสลายเป็นอาหารให้เห็ดนี่แหละนะครับ คือหัวใจหลัก อย่างที่สองเห็ดไม่ชอบนะครับ เห็ดไม่ชอบนะ นั่นก็คืออ่าพวกแก๊สต่างๆ พวกอากาศเสียต่างๆนะครับ ที่เราหมักนั่นแหละกระบวนการหมักจริงๆนะครับ มีอยู่สองหัวใจหลักแค่นั้นเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเติมปุ๋ยกระสอบละห้าร้อยไม่ต้องไปเติมอาหารเสริมอ่ากระสอบละสองร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพียงแค่คุณเข้าใจกระบวนการหมักนะครับหนึ่งนะครับ คุณต้องทำการหมักให้ได้อาหารอย่างเต็มที่ สอง คุณต้องหมักเพื่อทำการไล่สิ่งที่เห็ดเขาไม่ชอบ นั่นก็คือพวกแก๊สคาร์บอนไดอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซมีเทนต่างๆ ที่มันอยู่ในวัสดุเพาะออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนที่จะนำไปขึ้นโรงเรือนนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยงราและเพาะเห็ดต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราขาวมันเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากนะ เป็นปวดเรื่องที่ปวดหัวมาก ถ้าคุณทำกระบวนการแรกไม่สมบูรณ์ มันจะไปทำปัญหาให้กับโรงเรือนของคุณแน่นอน แล้วทีนี้สิ่งที่คุณจะเจอต่อมาคือ การที่คุณต้องวิ่งตามหายา หาสิ่งต่างๆก็ตามที่เขาขายบอกว่ากำจัดราขาวได้มากำจัดภายในโรงเรือน แต่มันก็ไม่ได้ผล แต่มันก็ไม่ได้ผล เพราะว่าหากวัสดุของคุณไม่พร้อม ก็หมายถึงทั้งกองวัสดุเพาะของคุณไม่พร้อม ถึงคุณจะเอาปุ๋ยยูเรียผสมน้ำไปหยอดในส่วนที่ราขาวมันเกิดมาในวงแรกนะครับ เดี๋ยวมันก็วงต่อไปก็ปะทุเต็มโรงเรือนเหมือนเดิมนะครับ มันต่างจากคนนะครับ ที่ทำการหมักสมบูรณ์หรือค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อเพาะเห็ดไปสักระยะเห็ดเก็บได้ไปในในระยะที่ยาวแล้วสักระยะมีราขาวขึ้นมาสักวงน้อยๆหนึ่งแล้วเขาเอาน้ำผสมยูเรียเข้มข้นไปลดแล้วราขาวในบริเวณนั้นหายไปแล้วบริเวณจุดอื่นก็ไม่ค่อยจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเลยเนี่ยนะครับมันช่วยลดปัญหาเรื่องราขาวได้ ไม่ใช่ว่ากระบวนการหมักเราจะสามารถหมักทุกอนูของกระบวนหมักทุกอนูของวัสดุเพาะได้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าทำได้ดีที่สุดหรือมีรถหรือมีลอตเตอรี่ปั่นก็ช่วยกลับกองมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเรากลับกองแล้วนะครับ มันก็จะลดปัญหาเรื่องราขาวที่คุณอาจจะเจอสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะลดเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเกิด พอมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าคุณหมักไม่สมบูรณ์ มันกระจายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไปสร้างอา- อากาศเสียในโรงเรือนนะครับ แล้วก็มันมีตัวจุดประกายของมันคือค่าความเป็นกรดสูง หรือความเป็นด่างสูง มันก็เลยชอบนะครับ อ่า ถ้าคนที่หมักสมบูรณ์อย่างที่บอกมันลดเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับ สมมุติในส่วนของเล็กๆในแปลงเนี่ยมันมีจุดจุดนั้นแหละที่มันเหมาะที่ราขาวจะขึ้น มันก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็นวงเท่านี้เราก็ฆ่าได้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเส้นใยเห็ดฟางเราแข็งแรง มันก็สามารถเดินลัดราขาว แล้วก็ราขาวอ่อนแรง ไม่มีกำลังพอที่จะมาสู้กับเส้นใยเห็ดฟางเขาได้ ของเราได้ เขาก็จะ ไม่สามารถทำอะไรเห็ดฟางของเราได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเรื่องราขาว อย่าให้เขามาหลอกขายยากำจัดราขาวนะครับ เพราะว่าราขาวจริงๆแล้วถึงคุณอบไม่ถึง หกสิบ องศา นะครับ ถ้าคุณรู้จักกระบวนการหมักที่สมบูรณ์หรือทำทุกขั้นตอนให้มันสมบูรณ์ อ่า ปัญหาเรื่องราขาวคุณมันจะลดไปอย่างเยอะเลย เพราะว่าผมบอกเลยว่า ผมอบโรงเรือนในสภาวะที่ผ้าใบมันเสื่อมสภาพผมอบไม่ถึง หกสิบ องศาด้วยซ้ำ อบได้ที่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ราขาวมากวนไหม ไม่มา หรือมาก็ในช่วงที่เห็ดตอสองนะครับ หรือตอสองหมดไปแล้วนะ นั่นแหละนะครับ แต่สิ่งที่มันจะมากวนถ้าคุณอบไม่ถึง หกสิบ องศา สาม ชั่วโมงนะครับ หรือคุณอบได้ต่ำกว่านั้น โดยเฉพาะในหน้าหนาว หนึ่ง สิ่งที่มันไม่น็อก ราผักชีนะครับ ราผักชีจะเกิด ถ้ามันเย็นชื้นหรืออะไรก็ตาม ราผักชีจะเกิดนะครับ เพราะว่าราผักชีมันจะน็อกในอุณหภูมิ หกสิบ องศาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ราขาวนะครับ ถึงคุณอบไม่ถึง หกสิบ องศา แต่กระบวนการหมักการดูแลกองนะครับ การเตรียมวัสดุเพาะคุณดี น้อยมากที่จะมานะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้คนเพาะเห็ดกลับไปทบทวนนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย หรือสิ่งที่เราทำตามๆกันมาเนี่ย มัน มันมีอะไรที่เรายังหาเหตุผลไม่ได้ หรือว่าเรายังทำตามคนที่ทำมาก่อน โดยเขาบอกว่า บอกว่า บอกว่า เขาว่า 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 แล้วก็ทำตามเขาว่า แต่สุดท้ายก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับในเรื่องของความรู้เรื่องราขาวที่กวนแปลงเห็ด ก็ลองเอาความรู้แล้วเอาวิธีการที่ผมเนี่ยนะครับ แนะนำไปเนี่ยไปลองใช้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ผมโกหกไหม หรือผม อ่า นำมา มาแชร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คุณต้องลองด้วยตัวเองนะครับ ไม่เสียหายนะครับ มันไม่เสียหายถ้าคุณจะ จะลองด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกนะครับ แล้วก็รู้จักจดจำจดบันทึกนะครับ พัฒนาตัวเองในการเพาะเห็ดอยู่ประจำนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จในอาชีพเห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราค่อยมาเรียนรู้เรื่องกระบวนการ ให้อากาศให้อาการดูแลแต่ละฤดูกาลก็ค่อยๆว่ากันไปทีละสเต็ปแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ที่ออกมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางโรงเรือนหรือกองเตี้ย แล้วก็ปัญหาต่างๆ แนวทางการป้องกันการแก้ไขนะครับ ที่เป็นองค์ความรู้จริงๆในการเพาะเห็ดนะครับ ซึ่งไม่ใช่สูตรนะครับ ผมบอกเลยว่าองค์ความรู้เนี่ยกว้างมาก เปรียบเสมือนหนังสือที่เล่มหนาๆหนึ่ง แต่คำว่าสูตรในการเพาะเห็ดมันก็คือ หัวข้อที่เขียนอยู่ในองค์ความรู้ที่เปรียบเสมือนหนังสือเล่มใหญ่ แค่ข้อเดียว คุณจะไม่สามารถใช้สูตรเพียงข้อเดียวนะครับ ตอบคำถามทุกข้อในการเพาะเห็ดได้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้ความรู้ดีๆ จากช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะนำสิ่งสาระดีๆ มาพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ อ่า ฝาก กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ความรู้เรื่องราขาวขอฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวในเรื่องของการเจาะลึกต่างๆ เราค่อยมาพูดกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ